สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวของขวัญที่เพิ่งได้รับมอบจากมหาวิทยาลัยอุตสาหกรรมแห่งนครโฮจิมินห์นะคะ ก็เรียกว่าเป็นของที่ระลึกหลังจากที่ไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะ ต้องบอกว่า เป็นของขวัญที่น่าประทับใจมากเลย เพราะว่ายังไม่เคยได้รับกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไซส์กัน เนี่ยกล่องใหญ่มากนะคะ แต่ว่าอพอเราดูจากข้างหน้าเนี่ยเราก็รู้เลยนะคะว่าเป็นกาแฟ เพราะว่าตรงแบรนด์นี้นะคะ Trung Nguyên ตรงนี้เป็นแบรนด์กาแฟชื่อดังของเวียดนามนี่ค่ะ กล่องสวยงามมากนะคะ แค่กล่องก็ชอบแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบด้วยสามอย่างด้วยกัน ก็คือมีกล่องกาแฟตัวนี้นะคะ แล้วก็มีแก้วสำหรับ เก็บอุณหภูมินะคะในไซส์เรียกว่าพอดีเลยนะคะ ไม่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ก็น่าจะใส่ตรงช่องวางแก้วน้ำในรถยนต์ได้พอดีนะคะ ไม่เกะกะ แล้วก็ มีแก้วนะคะสำหรับกรองกาแฟนี่ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่เป็น นักดื่มกาแฟเนี่ยก็คงจะใช้อันนี้ประจำอยู่แล้วเนาะแต่ตัวเองต้องบอกว่า ไม่ดื่มกาแฟนะคะ ก็เลยยังไม่เคยมีโอกาสได้ใช้เจ้าแก้วนี้ แต่ว่าก็รู้ว่ามันใช้ยังไง ก็คือ ในส่วนข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นฝาสามารถเปิดได้แล้วก็ใส่กาแฟลงไปนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นช่องสำหรับกรองกาแฟ ถ้าเป็นเมนูนี้ที่เวียดนามนะคะ ก็จะเรียกว่ากาแฟฟิน ก็คือมันจะหยดหยดนะคะ แล้วเราก็เอาแก้วอะมาลองตรงข้างล่างนี้นะ แล้วก็ในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นกาแฟนี่กล่องนี้ก็ สวยงามมาก ตรงนี้เขียนว่า cà phê rang xay นะคะคำว่า rang เนี่ยก็หมายถึงคั่ว แล้วก็ xay ก็คือบดนะคะ นั่นก็หมายความว่าเป็นกาแฟคั่วที่บดแล้ว ในนี้นะคะเขาเขียนว่าจะประกอบด้วย สองห่อนะคะ ห่อละ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะ ก็เฉพาะกล่องเนี้ยก็ครึ่งโลแหละ นี่ ในนี้นะคะก็จะบรรจุแบบนี้ นี่ไซส์ประมาณนี้ นะคะแล้วก็จะแพ็คแบบสุญญากาศมาแบบแบบดีงาม แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะก็จะเขียนวันผลิต ngày sản xuất ที่อยู่ตรงบรรทัดบนนะคะ วันที่ สิบสอง กันยาปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ hạn sử dụng นะคะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยา สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือมีระยะเวลา สอง ปีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนดื่มกาแฟนี่ก็ไม่กี่เดือนก็คงจะหมดแล้ว นี่สวยงามมากนะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยไม่ดื่มกาแฟก็เลยไม่สามารถที่จะเอ่ออธิบายหรือว่ารีวิวอะไรได้มากนัก รู้แต่ว่ากาแฟเวียดนามเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็แบบหอมมากๆนะคะ คือตอนนี้ มีความคิดที่ จะลองแบบค่อยๆหัดดื่มนะคะ ก็ อาจจะผสมกับโกโก้ของเวียดนามอะไรเงี้ยเข้าไปด้วย เพราะว่ามันหอมมากจริงๆ เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะไปที่เวียดนามแล้วก็มีโอกาสไปที่ร้านกาแฟ Trung Nguyên เนี่ย ก็ลองดูผลิตภัณฑ์พวกนี้ที่เป็นแพ็กเกจของขวัญของที่ระลึกนะคะ เพราะว่าร้าน Trung Nguyên เนี่ยนอกจากจะขายเครื่องดื่มแบบสดในร้านแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็จะมีอยู่ในร้านด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเพื่อนๆก็ยังสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้ตามร้านขายของชำหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในเวียดนาม แต่ว่าถ้าไปที่ร้านเขาเลยเนี่ยมันจะครบนะคะ ก็ วันนี้เป็นการรีวิวแบบสั้นๆสำหรับของขวัญจากเวียดนามค่ะ และพบกันใหม่ตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ